รีวิวที่จริงใจกับ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีจุดไหนเด่น จะมีจุดไหนที่ควรจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมแบบไม่มีสปอนเซอร์ต้องดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมยุทธจากช่อง Airservice กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Air Daikin แบบจริงใจจริงใจกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีจุดไหนที่มันเด่นบ้างเรื่องความเย็นเป็นอย่างไรจุดเด่นของเขาที่เป็นตัวหลักของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็มีตรงไหนบ้างความเงียบเป็นยังไงความทนเป็นยังไงเอาแบบที่ผู้บริโภคควรจะต้องรู้ ผมจะพูดในกรณีที่ผมก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ จะเอามารีวิวให้ดูว่าถ้าจะซื้อ Air Daikin ดูตรงนี้สิ หรือว่าควรพิจารณาตรงนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงสิ เอาแบบอย่างนี้ไปเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้นะครับว่ามีตรงไหนที่มันเด่น มีตรงไหนที่ต้องพิจารณาบ้างก็อย่าลืมนะครับ Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อๆไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจุดเด่นมันคืออะไร อ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่า Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่ามันมีรุ่นอะไรกันบ้างดีกว่าตรงนี้เลยนะครับอ่าเอาตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เอฟ ที เค แซด นี่รุ่นนี้คือรุ่นเรือธงที่สุดแล้วแบบ ห้า ดาว อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันมากมายฟีเจอร์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับลองลงมาก็จะเป็น เอฟ ที เค เอ็ม เอฟ ที เค ซี เอฟ ที เค เอฟ เอฟ ที เค ดี เอฟ ที เค คิว เอฟ ที เค บี เอฟ ที เอ็ม เอฟ เอ วี เอฟ โอ้โห เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับสำหรับ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ว่าจุดเด่นๆของมันมีอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบจริงใจตรงนี้เลยนะครับ เอาที่จุดเด่นอย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยนะว่า นี่คือจุดหรือเป็น character ที่สำคัญที่สุดของทาง Air Daikin นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Steamer Steamer คืออะไร Steamer ก็คือระบบฟอกอากาศยับยั้งฆ่าเชื้อโรคแปลงอากาศสกปรกหรือเชื้อโรคต่างๆภายในห้องให้กลับมาบริสุทธิ์ให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำให้ร่างกายของเรานั้น คือไม่โดนเชื้อโรคไม่โดนอะไรเลย นี่คือระบบ Steamer ที่มันเจ๋งมากๆ ทั้งฟอกทั้งยับยั้งทั้งโอ้โหคือมันเยอะมากๆ ถ้าคุณอยากรู้จริงๆอ่ะคุณเข้าไปดูข้อมูลจริงๆได้นะครับ ใน เว็บไซต์ของทาง Daikin ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ยคือคร่าวๆนะ เพราะว่าตัวจุดเด่นไอตัว steamer เนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากเลยนะครับ คือเขาจะชูเรื่องให้แอร์มันบริสุทธิ์สะอาดมากที่สุดนะครับ เออ อันนี้คือจุดเด่นใครที่รู้สึกว่าชอบอากาศที่แบบว่าให้มันสะอาดสะอาดด้วยเย็นสบายๆ แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคด้วยนะ แอร์ Daikin เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับ และจุดเด่นอื่นๆเท่าที่ผมจะนึกออกนะครับ ก็น่าจะเป็นระบบ Wi-Fi เออสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ แต่ว่า จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่น เอฟ ที เค ซี เอฟ ที เค เอ็ม เอฟ ที เค แซด ก็คือ สาม รุ่น top top ข้างบนขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับจุดเด่นของ Air Daikin นะครับ แต่ว่าระบบการใช้งานอื่นๆ ก็ยังมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากที่ผมพูดไปนะครับ Streamer ใช่ไหม Wi-Fi ใช่ไหม เขาก็ยังมีแบบกระจายลมได้ สาม มิติด้วยนะครับ แล้วก็มี Intelligent Eye หรือตาอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ นี่คือระบบการใช้งานเนาะ และก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า Filter เออ สามารถฆ่าเชื้อ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ระบบทำความสะอาดตัวเอง Self Hygiene Booster อันนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีระบบ Fast Cooling เย็นเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที เอ้ย อันนี้เขาบอกว่าในหนึ่งนาทีนะ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วยว่ามันสามารถเย็นใน หนึ่ง นาทีได้จริงๆนะครับ และนี่ก็คือระบบการใช้งานของ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า ฟังก์ชัน และก็จุดเด่นๆประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเข้าถึงจุดสำคัญสำคัญที่ผู้บริโภคอย่างเราเราควรจะต้องรู้แล้วนะครับ ว่ามันเย็นจริงหรือเปล่า เริ่มต้นจากความเย็นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับความเย็นในความรู้สึกของผม ถ้ามันอยู่ในอุณหภูมิห้อง แล้วก็ขนาดห้องที่มันแมทช์กันเนี่ย มันเย็นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ความเย็นของ Daikin นั้นจะเย็นแบบไหน มันจะเย็นแบบระคายผิวหรือเปล่าสำหรับตัวผมแล้วกันนะ และหลายๆคนที่รีวิวแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ บอกว่า Air Daikin เนี่ยมันเย็นแต่มันจะเย็นแบบ ผมจะพูดยังไง มันเย็นแบบผู้ดีผู้ดี คือมันเย็นสบายสบาย มันไม่ได้เย็นแบบเย็นเอาตาย ไม่ได้เย็นแบบเย็นเวอร์ ไม่ได้เย็นแบบกระทบผิวและสับโหระคายผิวและเย็นแบบหนาวสั่นขนาดนั้น สำหรับคนที่ขี้ร้อนมากๆ ผมอาจจะไม่ได้แนะนำ Air Daikin นะครับ เพราะว่า Air Daikin อาจจะเย็นสบายๆ คนขี้ร้อนอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในอุณหภูมิห้อง อยู่ในขนาด Air บี ที ยู กับขนาดของห้องมันแมทช์กันเนี่ย มันโอเคอยู่แล้ว แต่คนที่ขี้ร้อนอ่ะมักจะมีข้อเปรียบเทียบอยู่แล้วว่ามันเย็นไม่ฉ่ำ เพราะฉะนั้นโอเค ถ้าเป็น Air Daikin เรื่องความเย็น ผมว่าให้มันเย็นแบบสบายๆ เย็นแบบว่าเอออยู่ในห้องแล้วรู้สึกว่าสดชื่นสบายๆเนี่ย Air Daikin อันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความเย็นไม่สุด แต่ถ้าคุณอยากได้สบายเย็นสบายๆ ผมแนะนำ Air Daikin และต่อมาเรื่องของความทนทานล่ะ มันทนทานหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Air Daikin เป็นมาตรฐานจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความทนมันทนมากๆอยู่แล้ว แล้วเรื่องของความเงียบล่ะ ความเงียบเมื่อไหร่ที่มันทนทานอุปกรณ์มันไม่เสียง่าย มันไม่แตกหักง่ายเนี่ย เรื่องของความเงียบก็จะตามมาครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้ไปนานๆเนี่ย ไอ้พวกพลาสติกพวกนี้เนี่ยมันจะมีความกรอบอยู่แล้วถูกไหม หรือถ้าสมมุติว่าพลาสติกมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาช่างไปดูแลไปทำความสะอาด หรือไปล้างไปถอดแอร์ออกมาเนี่ย บางทีมันแตกมันหักปุ๊บเนี่ย พอมันแตกมันหักปุ๊บเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดเสียงดัง เพราะฉะนั้นเรื่องความเงียบก็จะถูกตัดทอนไป แต่ว่า Air Daikin มาตรฐานจากญี่ปุ่น วัสดุของเขาเนี่ยเป็นแบบ เอ บี เอส แบบสามารถยืดหยุ่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทนมากๆ มันไม่ได้กรอบง่ายๆ สามารถใช้งานได้ระยะยาวหลายๆปี เพราะฉะนั้นเรื่องความเงียบ ถ้าไม่มีใครไปหักมันหรือได้ช่างที่ไม่ดีจริงๆเนี่ยผมว่าเรื่องความเงียบมันเงียบมากๆเลย ยิ่งรุ่น เอฟ ที เค ซี เอฟ ที เค เอ็ม เอฟ ที เค แซด ขึ้นไป ผมว่าให้ระดับความเงียบคือเงียบมากๆ ส่วนรุ่นรองลงมาเงียบไหม เงียบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เงียบนะ แต่ว่ามันไม่ได้เงียบถึงขั้นแบบเดินผ่านแล้วมันเงียบ โอเคไหม ก็คือได้ยินเสียงมันทำงานแหละ แต่มันจะไม่ได้หนวกหูเข้ามาในห้อง ไม่ได้หนวกหูข้างบ้าน หรือถ้าคุณอยู่คอนโด มันจะไม่ได้หนวกหูคนข้างๆห้อง เข้าใจที่ผมพูดไหม ถ้าคุณตีความเงียบว่าไม่อยากจะรบกวนใคร หรือไม่อยากจะรบกวนตอนเรานอน Daikin ผมถือว่าเงียบแล้วกันนะครับ และต่อมาเรื่องของความประหยัดไฟล่ะ ประหยัดไฟหรือเปล่า ผมบอกอย่างนี้เลย เรื่องของความประหยัดไฟ ประหยัดไฟมากๆนะครับ ตั้งแต่รุ่น เอฟ ที เค บี ที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย ค่า เอส อี อาร์ ก็แตะอยู่ที่ สิบแปด ปลายๆ แล้ว เอฟ ที เค คิว ขึ้นมา สิบเก้า แล้วก็ไล่ตั้งแต่ สิบเก้า ขึ้นมาจนสูงสุด เอฟ ที เค แซด มี ยี่สิบห้า ปลายๆด้วย คือเรื่องของความประหยัดไฟเนี่ยประหยัดไฟมากๆ เอาแค่ตัวเริ่มต้นน่ะ ตัวสบายอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็โคตรประหยัดไฟแล้วนะครับ สิบแปด กว่าๆเนี่ย นั่นแปลว่าเรื่องของความประหยัดไฟ แอร์ Daikin ผมให้ผ่านเลยนะครับ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของศูนย์บริการนะ ผมชอบศูนย์บริการของทาง Daikin นะครับ เพราะว่าเขามี บุคลากรที่เป็นฝ่ายช่างดูแลโดยเฉพาะนะครับ ไม่ต้องมานั่งคอยเรียกเอ่อซัพพลายเออร์หรือเรียกตัวแทนจำหน่ายนู่นนี่นั่นให้ไปดูแลนะครับ เขาก็มีช่างของตัวเองเลย นั่นแปลว่าเวลาคุณมีปัญหาเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย เขาจะมีคนดูแลได้ค่อนข้างที่ดี แต่บางคนก็มารีวิวบอกว่า โอ้โห กว่าจะรอช่างนานมากนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ การที่จะเรียกช่างและให้ช่างไปในวันในพรุ่งอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่เท่าที่ผมรู้สึกมานะครับ คือถ้าสมมติเป็นหน้าร้อน เรารอไม่เกิน สาม วันแล้วช่างมาเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วไอ้บริการหลังการขายไอ้เบอร์ หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง เนี่ยที่คุณโทรเข้าไป call center เนี่ย เขาให้การตอบรับอย่างดี คือดูแลอย่างดี ตอบคำถามอย่างดี ให้การเอ่อทุกอย่างดูแลหลังการขายของเราอย่างดีแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมโทรไปเนี่ย ก็มี Daikin เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชั้นนำเลยที่ผมรู้สึกว่าบริการหลังการขายเขาดีมากๆ เพราะฉะนั้นศูนย์บริการผมให้ผ่านนะครับ และอีกอย่างนึงครับเขามีศูนย์บริการดูแลทั่วประเทศด้วย เออ นั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรในประเทศไทยนะครับ มีศูนย์บริการอยู่ใกล้ๆนะครับ พอเวลามีแอร์มีปัญหาเนี่ยให้เขาไปดูแลอันเนี้ยเราก็อุ่นใจได้มาก เพราะฉะนั้นศูนย์บริการผมก็ให้ผ่าน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม ผมบอกกันนะว่าไม่ใช่จุดด้อยหรือข้อเสียใดๆนะครับ เป็นจุดเด่นแต่มีความรู้สึกว่าถ้าพิจารณาเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ได้เนี่ยหรือทาง Daikin เขาได้ปรับปรุงตรงนี้สักนิดนึงเนี่ยผมว่ามันน่าจะ perfect มากกว่านี้ ไม่ใช่จุดข้อด้อย ไม่ใช่ข้อเสีย เข้าใจใช่ป่ะครับ นี่คือจุดที่ต้องพิจารณาครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมสักนิดนึงนั่นคือเรื่องของราคา อ่าผมไม่เถียงเลยนะครับเพราะปีนี้ทาง Daikin เขาพยายามลดราคาตัวถูกที่สุดไอตัว เอฟ ที เค บี เนี่ยให้ราคาลงมาสู้กับตลาดของทั่วๆไปได้คือราคาเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นอ่ะนี่รุ่น เอฟ ที เค บี เอฟ ที เค บี ผมเคยถามทางผู้บริหารของทาง Daikin แล้วนะเขาบอกว่าเขาทำตลาดนี้มาเพื่อที่จะเอามาสู้กับแบรนด์อื่นๆแต่คุณยังจะได้มาตรฐานญี่ปุ่นอยู่ซึ่งผมบอกเลยว่าราคาได้มาตรฐานได้อันนี้ผมชอบมากๆแต่มันไปติดอยู่ที่รุ่นที่มันสูงๆขึ้นมาครับอย่างเช่นพวกรุ่น เอฟ ที เค ซี เอฟ ที เค เอ็ม เอฟ ที เค แซด ที่จะมีระบบเอ่อ Intelligent Eye จะสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้จะมีระบบสตรีมเมอร์ซึ่งผมเข้าใจแหละว่าฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมันจะถูกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆของทางญี่ปุ่นของทาง Daikin ที่เขาพัฒนามาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ต้องการใช้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าผมขอไม่เถียงคนที่มีสตุ้งสตังค์ในการที่จะซื้อแอร์และอยากจะได้แบบดีๆนะถ้าคุณมีเงินคุณซื้อรุ่นดีๆของทาง Daikin ได้เลยแต่ผมเปรียบเทียบในฐานะที่ผมเป็นผู้บริโภคแล้วลูกค้าผมแล้วก็หลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยอยากจะได้รุ่นนี้เหมือนกันอยากจะได้ เอฟ ที เค ซี อยากได้ เอฟ ที เค เอ็ม อยากจะได้ เอฟ ที เค แซด เหมือนกันแต่ยังเอื้อมไม่ถึงกับราคาเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขากดราคาลงมาอีกสักนิดนึงได้ผมว่ามันน่าจะทำให้ขายได้ดีมากกว่านี้และน่าจะตอบโจทย์คนผู้บริโภคอย่างเราๆอย่างผมอย่างคนนี้มาซื้อแอร์กับผมได้มากกว่านี้แต่ผมบอกก่อนนะอันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะครับอันนี้คือพิจารณาสักนิดนึงเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินมากมายมีเงินจำกัดแต่อยากได้ที่มันสะอาดสะอาดอยากได้สตรีมเมอร์อยากได้ Wi-Fi สั่งงานมือถือยอมลงทุนสักนิดนึงอ่ะผมว่าอันนี้ก็คุ้มเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมสำหรับ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องราคานะแล้วอีกเรื่องนึงที่จะต้องพิจารณานะครับก็คือเรื่องของการรับประกัน ใช่ครับว่าตอนนี้ Air Daikin มีการรับประกันที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นแต่ยังไม่มากพอเท่ากับแบรนด์อื่นๆอีกหลายๆแบรนด์นะครับตอนนี้ Air Daikin เขาเอ่อรับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ห้าปีรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนอยู่ที่ห้าปีรับประกันแผงคอยอยู่ที่ห้าปีซึ่งห้าห้าห้าเนี่ยถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเยอะไหมมันเยอะมากเลยครับถือว่ามันโอเคมากๆเลยนะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมีแอร์อีกหลายแบรนด์มากเลยที่เขารับประกันคอมเพรสเซอร์สิบปีรับประกันอะไหล่ห้าปีบางยี่ห้อรับประกันคอมเพรสเซอร์ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำก็มีการแบบรับประกันที่ยาวนานมากกว่าเนาะซึ่งเอาจริงๆผมก็เข้าใจนะครับว่าวัสดุของเขาดี ความทนทานเขาเยี่ยมความเงียบเขาได้ทุกอย่างเขาได้หมด แต่ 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 ใช่ไหมแต่มันแต่มากๆจริงก็ถ้าคุณพูดว่าทุกอย่างมันดีเยี่ยมขนาดนี้ทำไมคุณไม่กล้าการันตีที่จะรับประกันไปเลยสิบปี รับการอะไหล่ห้าปีเท่ากับแบรนด์อื่นๆไปเลยล่ะเอออันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องพิจารณาสำหรับพวกเรานะครับแต่แบรนด์เขาอะการันตีอยู่แล้วว่าแบรนด์เขาสามารถทนทานได้มากกว่านั้นอยู่แล้วแต่อย่างเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคแล้วอาจจะรู้สึกว่าแหม เข้าใจแหละว่าดีแต่รับประกันสิบปีได้ปะล่ะใช่ไหมคุณเป็นผู้บริโภคคุณจะคิดเหมือนผมใช่ป่ะครับว่าอีกสักนิดนึงนะแต่ถ้าคุณเป็นสาวก Daikin และคุณอยากได้ใช้ Daikin มาตรฐานดีๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีบริการหลังการขายที่ดีมีความเงียบมีความเย็น มีระบบ steamer มีความทนทานมีระบบการใช้งานอื่นๆที่ค่อนข้างเยี่ยมอ่ะคุณเก็บเงินคุณยอมลงทุนกับ Daikin อ่ะผมว่า work เรื่องการรับประกันอาจจะไม่มากเท่าแบรนด์อื่นแต่เอานะ บริการหลังการขายเขาดีซื้อตรงจุดนี้แล้วกันนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวที่จริงใจที่สุดสำหรับ Airservice นะวันนี้ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือเกิดจากประสบการณ์ของที่ลูกค้าของผมเนาะเขารีวิวคอมเมนต์มาแล้วก็ผมไปติดตั้งเองผมก็ได้เจอมาว่าเออมันดียังไงมันเงียบยังไงวัสดุมันเป็นอย่างไรฟังก์ชันอะไรที่มันน่าสนใจระบบไหนที่มันดีผมได้ติดมาแทบทุกรุ่นแล้วของทาง Daikin นะครับเลยเอามาบอกต่อๆกันอาจจะไม่ได้มีภาพในการไปติดตั้งหรือจะนู่นนี่นั่นนะครับเพราะคลิปก่อนๆผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับไปรีวิวนู่นนี่นั่นมาหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเชื่อว่าคนที่เคยดูคลิปของผมแล้วน่าจะไว้ใจผมสักระดับหนึ่งแหละว่าที่ผมพูดมาน่าจะมีส่วนจริงอยู่แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มั่นใจคุณไปสอบถามทางศูนย์ของทาง Daikin อีกทีหนึ่งก็ได้ที่เบอร์หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับและสำหรับใครที่อยากจะได้แอร์ยี่ห้อ Daikin รุ่นไหนๆก็ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คุณสามารถสั่งซื้อได้เยอะแยะมากมายหลายช่องทางเลยทางอินเทอร์เน็ตคุณก็ไปสั่งซื้อได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณขี้เกียจคุณอยากจะสั่งซื้ออยากจะสอบถามเพิ่มเติมอยากได้ความมั่นใจที่มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายมาตรงนี้ได้นะครับ at airservice Thai ผมก็จำหน่ายอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รับบริการติดตั้งด้วยภายในกรุงเทพและปริมณฑลสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะครับ at airservice Thai นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะและสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพอยู่ใกล้ลาดพร้าวและอยากจะได้ช่างดีๆไว้ดูแลแอร์บ้านให้คุณนะเพราะว่าการดูแลแอร์ผมเข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยมันอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าช่างไปเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าช่างจะขโมยของหรือเปล่าไม่รู้ว่าช่างจะหลอกเติมน้ำยาไม่รู้ว่าช่างจะโกหกนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับช่างมากมายเลยผมมีร้านแนะนำก็คือร้านนี้ เอส เจ Air นะครับถ้าอยู่ใกล้ลาดพร้าวและอยู่แล้วแวกใกล้เคียงนี้นะครับสามารถติดต่อร้านนี้ได้เลยเรื่องพวกนี้จะหมดไปแน่นอนนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ห้า เจ็ด ตรงที่ผมขึ้นตรงนี้และเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะสามารถเรียกใช้บริการร้านนี้ได้เลยและก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวที่จริงใจ Air Daikin ปี สองพันยี่สิบห้า นี้และเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำรีวิวที่จริงใจ Air ยี่ห้อใดอีกคอยติดตามกันด้วยนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปกดติดตามมาเอาไว้เวลาคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ไม่พลาดนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ